It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมมาจองเวสองนะคะ ก็ช่วง bonus time เหมือนเดิมเลยทุกคน ทุนสามร้อยเรานะคะ ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะปังปุริเยหรือเปล่า ได้หรือไม่ได้ก็มันอยู่ในช่วง bonus time นะคะ ได้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะ โอเคทุกคน สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคน ก็เหมือนเดิมค่ะ มาจองสองอีกแล้วนะทุกคน เออ ก็ช่วงนี้ก็น่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปอะทุกคน มาจองหนึ่งมั่ง มาจองสองมั่ง คือถ้าช่วงไหน bonus time มีมาจองไหนก็จะปั่นนะทุกทุกคน เออ คือแบบถ้าดูสังเกตแล้วก็คือจะเข้าแต่มาจองแล้วจริงๆอะทุกคน เออ แต่ถ้าใครอยากให้ทำคลิปไหนก็บอกกันได้นะคะ ทุกคน เออ เม้นได้ บอกสอบถามกันได้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เบสห้าเราเหมือนเดิมค่ะ สามสิบรอบ เออ ก็เทคนิคเดิมๆอะเนาะ เออ แต่ใครมีเทคนิคไหนหรืออะไรก็ตามทุกคนมาแลกเทคนิคกันได้นะคะ เออ สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ยังยังไหลอยู่นะเออ อุ้ย อุ้ย แล้วก็คูณห้า อือหือ สี่สิบสอง ตัววาย นั่นแหละ อู้สวย ยังไงต่อขอไปในเสียงที่เซ็นเซอร์อีกแล้วนะคะ โอ้ช็อตนี้ก็ไปเจ็ดสิบห้าทุกคนยัง combo อยู่นะ หมับเข้าให้รางวัลก้อนโตนะคะทุกคน ได้มาหนึ่งร้อยนะคะทุกคน โอ้โห ปั่นไปเหมือนเดิมทุกคนเรื่อยๆเลยจ้ะ bonus time เหมือนเดิมทุกคน เออ bonus time อีกแล้วทุกคน เออ เล่นใน bonus time อย่างเดียวจริงๆทุกคน ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็อะไรทุกคน <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ เจ็บคอเลยค่ะทุกคน เออ ไปเบสสิบต่อสามสิบรอบทุกคน เอ้ย นั่นแหละ ยังไงต่อ อืม สี่สิบเอ็ด รู้สึกว่า อามาจองสองของทุกคน คือมันแตกนอกสวยกว่าแตกในอะทุกคนเข้าใจไหม พอเข้า free spin แล้วคือแบบมันไม่ค่อยจ่ายอะทุกคน เออ แต่มาจองหนึ่งอะเออ คือแบบมาจองหนึ่ง ถ้าเข้า scatter เท่านั้นแหละทุกคน คือจ่ายบูมมาก จ่ายเยอะอะทุกคน เออ ลองสังเกตดูนะ เออ คือแบบส่วนตัวคือก็เลยชอบมาจองหนึ่งมากกว่า เออ คือแบบก็มันแตกอยู่นะ เออ พอเข้า scatter ทีนึงก็คือมันจ่ายมาล้นอยู่ แต่มาจองนี้ก็คือก็เล่นได้อะทุกคน คือแบบมันต่อแต่งนอกสวยอยู่นะ แล้วแต่คนชอบนะคะทุกคนเออ โอ้ขออภัยอีกแล้วนะคะทุกคน อือหือ
东园一点红。
อืม โอ้ย อือหือยังไงต่อเนี่ยทุกคนอือหือยังไงต่อ combo ไปสิ combo ไปสิตัววายแล้วยังไงต่อยังเชื่อมอีกทุกคน แล้วก็ยังไงต่ออือหือเนี่ยทุกคนมันแตกนอกสวยอยู่นะเออ
东园一点红。
โอ้ยยังไงต่อนั่นแหละตัววายเชื่อมไหมเชื่อมไปสิยังไงต่อไม่มีอะไรเชื่อมแล้วโอ้ มา ไปปิดโทโบเหมือนเดิมจ้ะสามสิบรอบทุกคน bonus time นี่ก็มันได้มันได้อยู่นะทุกคนเออมันได้ทุกคนเข้าใจไหมคือแบบได้ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนเข้าใจไหมเออ ก็เลยแบบกล้าที่จะเสี่ยงเข้ามาเล่นได้ทุกคนถ้าเห็น bonus time แล้วแบบเออก็ยังกล้าที่จะเล่นนะทุกคน โอ้ยสวยตัวสวยสวยสวยอืมตัววายสวยทุกคนมีอะไรเชื่อมเปล่าอือหือยังไงต่อมีอะไรเชื่อมไหมโอ้ย
五条。
โอ้โหทุก
东园一点红。
อืมโอ้โหทุกคนดูสิเห็นไหมดูทุกคนขอไปในเสียงไม่สนใจอีกครั้งทุกคน ทุกคนดูแบบมันแตกนอกสวยจริงๆอ่ะรางวัลก้อนโตนะคะสามร้อยยี่สิบสี่ คือแบบเออเอาถ้าไม่เข้า free spin ก็แบบแตกแบบนี้ก็ถือว่าปังปุริเยแล้วทุกคนเข้าใจไหม อืมร้อยสิบเจ็ด แล้วก็ โอ้โห ก็ใครอยากให้ทำคลิปไหนเกมไหนก็สอบถามกันได้นะคะบอกกันได้นะทุกคนแลกเทคนิคกันได้นะทุกคนเออมีเทคนิคไหนหรืออะไรก็ตาม โอ้ คูณสาม อือหือหกสิบแปดเออขอแตกแบบแตกแบบหนักๆก็ได้แตกนอกทุกคนเออก็ไม่ต้องง้อ scatter แล้วจริงๆอะ free spin ก็ไม่เอาแล้วทุกคนถ้ามันแตกสวยอะเออ เออมาหน่อยเถอะ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะทุกคน เข้ามาร่วมกลุ่มเออแลกเทคนิคกันได้อะ โอ้นี่พอพูดถึง scatter ก็ไม่ลงมาให้เราจริงๆอะทุกคนเออ เออเฮ้ยเอาสินี่จะไม่เข้าจริงๆอะทุกคน
二条。
โอ้โห ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงฝนไหมนะคะทุกคนแต่แต่ช่วงนี้ช่วงฝนจริงๆทุกคนเข้าใจไหมคือแบบอืมันตกได้ตกเดียวทุกคนคือแบบตกทั้งวันแล้วอ่ะเออ เออเออไม่ว่าทุกคนก็ช่วงฝนอะเนาะ
五条。
บ่นไปเรื่อย bonus time นะคะทุกคน ถ้าใครยังไม่รู้ว่า bonus time คืออะไรนะคะทุกคนก็คือเป็นกลุ่มแจ้งเกมนะคะทุกคนว่าช่วงนี้มันกำลังแตกช่วงนี้กำลังแตกหรือไม่แตกนะทุกคนเออ ก็เราเห็นว่ามันแตกนะมันมันแบบช่วง bonus time เราก็เลยมาปั่นดูทุกคนคือแบบถ้านอกรอบเราไม่กล้าจะเสี่ยงแล้วจริงๆทุกคนเออ คือแบบทุนตอนนี้ก็เกือบจะไม่มีกินแล้วทุกคนเออก็เลยมาปั่นสักนิดสักหน่อยก่อนแล้วทุกคนหาทุนสามร้อยเราก็เล่นได้แล้วทุกคนอือพูดไม่ทันขาดคำ scatter ก็ลงมาเลย ก็ไม่ค่อยจะหวังแล้วทุกคนคือแบบไม่รู้มันจะแจกมันจะจ่ายให้เราเยอะหรือเปล่าทุกคน เอาจริงๆนั้นแบบ อือหือพอเข้าแล้วไม่ค่อยจ่ายเนี่ยทุกคน เนี่ยทุกคน โอ้โห เออ เออ แล้วก็ยังไงต่อมีอะไรเทียบไหม อือหือยังไงต่อ โอ้โหได้มาหนึ่งร้อยห้า คือถ้าสังเกตคือเราจะเล่นแค่แบบแป๊บๆอะทุกคนคือแบบพอได้กำไรแล้วก็พอเลยทุกคนเราไม่ไปแบบดื้อรั้นที่จะไปต่อจริงๆตัววายสวยมาก ตัววาย ช็อตนี้ก็ไปสองร้อยห้าสิบ โอ้โหตัววายสวยทุกคน เสียดายตัววายไม่ยอมเรียงเป็นสองสามสี่ไปเลยทุกคนแถวอะสองร้อยเจ็ดสิบเก้า เออมันไม่ยอมเรียงเลยตัววายมันมาแค่แถวเดียวอะเออ มารอบสุดท้ายแตกไหมยังไงต่อ ตัววายยังไงต่อ อือหือร้อยแปดสิบ อือหือยังคอมโบอยู่ยังไงต่อมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วจ้ะ รางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะ สองร้อยหกสิบหกนะคะทุกคนตอนนี้ก็ได้กำไรมาแล้วนะทุกคนเออก็แบบใครที่พอก็พอได้นะทุกคนเออส่วนตัวก็คือไม่กล้าที่จะไปต่อจริงๆอ่ะทุกคนเข้าใจไหม เออก็แบบให้หมดรอบแล้วกันเนาะ เออ ก็ดูเชิงทุกคนถ้าเกิดแบบมันเริ่มเรามันเริ่มกินเราแล้วเราพอเลยทุกคน กำไรนิดกำไรหน่อยก็ถือว่าได้อย่าโลภมากเออ
两倍两倍
ไม่ฟุกเข้า scatter อีกสักรอบทุกคนเออนี่เข้ามาแค่รอบเดียวเองนะ เออ โอ้โหนี่นี่จะเด็กเราแล้วนะ โอ้โอ้โหโอ้โห อืมพอบ้างเหอะทุกคนยังอยากหยุดนะจะหยุดแล้วนะแต่ว่ามือมันจะไปอีกอะทุกคนเข้าใจไหม อืมสิบ เอ้ยช็อตนี้ก็ไปยังไงต่อเอ้ยตัววายตัววายไม่ขีดแถวอือโอ้โหทุกคน combo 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 ไปเลย มาเงินรวมแล้วนะคะ เอ้ยเงินรางวัลก้อนโตขออภัยทุกคนสองร้อยสิบสี่นะทุกคนเออโอ้โห scatter ก็ไม่นะคะทุกคนไม่เข้ามาให้เราเลยก็ไม่ไปต่อแล้วกำไรแล้วนะทุกคนเออหยุดนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ